ดีค่ะ อยู่กับช่องกุ๊กกิ๊กอีกแล้วค่ะ กุ๊กกิ๊กขายรถมือสอง วันนี้กุ๊กกิ๊กจะพามาดูคันนี้เลย น้อง Honda CRV นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น อี แอล เป็นขับสี่ด้วย ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวราคาจับต้องได้นะคะ ไม่แรงมากมาคันนี้ได้นะ สีบรอนซ์เงิน หนูก็ยังไม่ได้ดูประวัติอะไรนะคะ รถเพิ่งเข้าก็เดี๋ยวเอามารีวิวเลย อย่างเคยค่ะ คือรถที่หนูรีวิวนะคะ ให้ดูสภาพก่อนปรับ ก่อนปรับสภาพ ก็คือให้ดูโดยรวมไปเลยรอบคันนะคะ เพราะว่าทุกคันของเราเดี๋ยวมีปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้ว รอบคันสีบรอนซ์นะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ Honda CRV เขาได้เรื่องความกว้างนะคะ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า แล้วนะ เดี๋ยวไปดูท้ายหน่อย มีจากตาเปล่าก็ตรงนี้เหมือนถอยและจิ้มเนาะ น่าจะเห็นกล้องโฟกัส ความกว้าง ไม่แพ้ พี พี วี เลยนะคะ แต่ว่าถ้าชอบความนิ่มนวลกว่าก็มาคันนี้ค่ะ เพราะว่า เอส ยู วี ก็จะได้เรื่องความนิ่มนวลกว่านะคะ แบบนี้เลย เบาะพับได้ เดี๋ยวไปพับให้ดูด้านข้าง กว้างเนาะ อ่ะ ดูท้ายหน่อย อะไร อยู่ครบ ได้แม็กเป็น เป็นยางอะไรเป็นแม็กแล้วว่า แม่ลงแม่แรงอะไรอยู่ในนี้หมดนะ ดูตะเข็บดูอะไรหน่อย ท้ายนะคะ ท้าย กุ๊กกิ๊กจะไม่ตัดคลิปเลยนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตัดนะคะ ถ้าลูกค้าที่ดูอยู่ เผื่อว่ามีใครผ่านมาเห็นแล้วก็สนใจทักหากุ๊กกิ๊กได้ โอเค ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รีวิวเลยค่ะ เพราะว่าหนูอยู่คนเดียวนะคะ อยากจะมารีวิวให้ดูให้ชมสวยๆเลยวิดีโอมันเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าพยายามจะเน้นจุดสำคัญให้ลูกค้าดูก่อนนะคะสำหรับลูกค้าใน YouTube อ่ะ แล้วก็ห้องโดยสาร เป็นห้องโดยสารสีดำนะคะ เบาะดำหมดเลย นี่เวลาพับเบาะพับง่ายมาก เอามือดึงตรงนี้นะคะ ตึง อุ้ยดูสิ เรียบเลยทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนู้นก็พับเหมือนกัน เบาะไม่ขาดเลยนะ ไม่ชำรุดนะคะ นี่พอพับเสร็จตรงนี้จะกว้างเป็นห้องโดยสารนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงนะคะ เวลาเดินทางเดินทางต่างจังหวัดปูที่นอนเลย สวยๆอย่างนี้เลย รถเดิมนะเนี่ย อันนี้ฝั่งผู้โดยสาร เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับหน่อยนึง ได้กุญแจแบบอัจฉริยะแล้วนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ ไม่ไม่คันนี้ว้าวมากนะ ไม่แค่ แปดหมื่นแปดพัน อ่ะ ดูความสวยของน็อตก่อนนะคะ ดูตะคงตะเข็บก่อน เปิดมาก็จะเจอนะ แล้วก็ที่มีรอยเยอะสุดก็น่าจะเป็นเบาะฝั่งคนขับค่ะ เพราะว่าฝั่งนี้จะโดยสารเยอะสุดนะคะ แต่ว่าไม่ขาดเลย หนังเดิมโรงงานนะ หนูว่าสเปคเป็นลง เป็น เป็น เป็นสเปคเบาะหนัง แล้วก็ความ Honda เนาะ จอ จอมาพร้อมกล้องแล้วนะคะ คอนโซลใหม่สวยๆ มีลายไม้ตัดหน่อยนึงนะคะ ให้อารมณ์ความแบบดูหรูหรานะคะ แล้วก็นี่จอแสดงค่าน้ำมงน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ บอกว่าวิ่งได้อีกเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอนาล็อกนะคะ มีเหมือนกัน ไม่แปดหมื่นแปด ไม่ว้าวมาก มี paddle shift แล้วสำหรับ สี่คูณสี่ นี่ เปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะคะ รับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้ แล้วก็พวงมาลัยสามก้าน ไม่ขาดเหมือนกัน สวยๆนะ กล้องหนูโฟกัสนะ โอเค แต่ว่าคันนี้ที่หนูหานะนี่ เบรกมือเขาอยู่ที่เท้าค่ะ ถ้าสมมติว่ากดหนึ่งเหยียบหนึ่งครั้ง อ่ะ ปลดล็อก ถ้าเกิดสมมุติเราจะจอดเหยียบลงไปนะคะ ก็นี่เลยขึ้นเกียร์ขึ้นขึ้นรูปที่ที่ที่นี่เนาะว่าเราเข้า ว่าเราใส่เบรกมืออยู่ แล้วหัวเกียร์เขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีช่องจุกจุกจิกจิกน่ารัก วางแก้วนะคะ หรือว่าสามารถขยับล็อกได้อยู่ตรงนี้ อ่ะทำของเขาหลุดอีกนี่ สามารถล็อกแก้วได้ หรือว่าเลื่อนออกก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา ไม่ขาดเลยนะ ช่องเยอะนะ ก็จะมีที่ชาร์จฟงชาร์จไฟซ่อนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูเอกสารรถหน่อย รถจดปี สองพันสิบเจ็ด ตรงรุ่นนะคะ Honda อย่างนี้ สีบลอนด์แต่ว่าในจดมันจะเป็นสีเทาเนาะส่วนส่วนมาก สวยแอร์ออโต้ดิจิตอลแล้วนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยใครมองหาก็ทักเข้าหากุ๊กกิ๊กได้ แล้วก็อยากประหยัดน้ำมันก็ใช้โหมด Econ เดี๋ยวหนูเปิดฝา อันนี้น้ำมันนี่ เปิดห้องเครื่องก่อนนะ เนี่ยหนูเป็นปัญหาอีกแล้ว เดี๋ยวหนูดูห้องเครื่องอ้าลืมบอกนะ ได้เบาะไฟฟ้าด้วย คุ้มๆ จุกๆ ไปเลยจ้ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนิดนึง เดี๋ยวหนูเปิดฝากระโปรงก่อนนะ มาแล้วค่ะ หนูสตาร์ทไว้พักใหญ่แล้วนะคะ เครื่องเริ่มร้อนแล้ว สตาร์ทดูสเปคอยู่ แต่ก็ไม่แม่นตาม <laughs> อ่าเปิดฝากระโปรงมาก็จะต้องดูก่อนนะคะ ว่าน็อตมีขับขยับขับเคลื่อนมีเปลี่ยนหรือเปล่า แต่ว่าเดิมนะคันนี้นะ เสียงเครื่องยนต์ ฟังฟังได้นะสำสำหรับคนที่ดูรถเป็นเขาก็จะดูรู้ฟังรู้เนาะ หนูสตาร์ทสักพักหนึ่งแล้วแหละ อ่ะ นี่อันนี้ยังสวย ต้องดูตรงนี้นะว่ามันสวยไหมที่เป็นคานหน้าเนาะ รอย mark เอาอะไรพวกเนี้ยเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คอ่ะยังอยู่สวยครบ ก็ฝั่งนี้ รถเช่นเคยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเนาะมองข้ามฝุ่นไปก่อน ถ้าหนูปรับสภาพหนูปรับหมดทั้งภายในภายนอกเนี่ย ป้ายมอกมกอยู่ครบนะคะ คันนี้ได้สีเดิมๆเนาะ สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ ใหม่อยู่เสมอ ใครชอบก็ทักหากุ๊กกิ๊กได้ราคาเปิดมาแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สิบเจ็ด ค่ะ สนใจเข้ามาดูได้ที่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด พาชมอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่เห็นก็รอบคันก็มีท้ายหน่อยนึง แล้วก็เหมือนจะมีเข้าเนื้อตรงนี้นิดนึงทำได้นะ หนูปรับสภาพให้ หนูจะปรับเป็นจุดๆค่ะ สมมติเวลาลูกค้าปรับตรงนี้หนูก็จะวงวงวงไว้ให้นะคะ มองเห็นนิดนึง ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสก็ได้ปั่นสีเงาเงาหน่อยก็ก็เงาแล้วสีเนี้ย แต่ว่าไม่มีแบบบาดแผลใหญ่โตเลยนะ ที่มองที่มองไปนะคะ สวยๆ สนใจก็ทักหากุ๊กกิ๊กได้เลยนะคะ ฝากช่องน้องหน่อยนะกุ๊กกิ๊กค่ะกุ๊กกิ๊กขายรถมือสองฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สนใจทักมาหากุ๊กกิ๊กได้เลยนะ บ๊ายบาย